วันนี้ขออนุญาตบอกเลยนะคะว่า นี่ไม่ใช่แค่ข่าวบันเทิง แต่นี่คือโมเมนต์ประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เพราะผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่เริ่มจากเด็กต่างจังหวัด วันนี้พาประเทศไทยทั้งประเทศไปอยู่กลางสายตาโลกอีกครั้ง ใช่ค่ะ ดิฉันกำลังพูดถึงลิซ่า ลลิษา มโนบาล Brand Ambassador การท่องเที่ยวไทย ในแคมเปญ Amazing Thailand Lisa Feel All the Feelings ค่ะ ก่อนอื่นต้องเล่าก่อนว่า การที่รัฐบาลไทยและททท เลือกลิซ่าไม่ใช่แค่เพราะเธอดัง แต่เพราะลิซ่าคือศิลปินระดับโลก คนที่ต่างชาติเชื่อใจ และเป็นคนไทยที่ไม่เคยลืมรากเหง้า นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของจริง ไม่ต้องอธิบายเยอะ แค่ลิซ่ายิ้ม โลกก็หยุดดูแล้วค่ะ วันที่ 28 มกราคม 2569 สถานที่คือ วัดอรุณราชวรอาราม ราชวรมหาวิหาร โอ้ย แค่สถานที่ก็เลือกมาแบบคิดมาแล้ว วัดอรุณยามค่ำ แสงไฟสะท้อนเจ้าพระยา คือภาพประเทศไทยแบบหรู สงบ และทรงพลัง ลิซ่าปรากฏตัวในชุดไทยประยุกต์ ไม่เยอะ ไม่อลังเวอร์ แต่สง่างามมาก ต่างชาติพูดเหมือนกันหมดว่า นี่คือความงามแบบไทยที่ไม่ต้องพยายาม ลิซ่าบอกว่าเธอภูมิใจมากที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทย และอยากให้คนทั่วโลกได้มาสัมผัสไทยด้วยตัวเอง โอ้ย ประโยคนี้นะคะ คนไทยฟังแล้วหลังตรงทันที หลังจากเปิดตัวก็ปล่อยเด็ดทีเด็ดค่ะ คลิปโปรโมทความยาว 1 นาที ในช่อง Amazing Thailand คลิปนี้ไม่ใช่โฆษณาแข็งๆ แต่เป็นเหมือนลิซ่าพาเพื่อนมาเที่ยวบ้าน มีทั้งทุ่งนาเขียวขจี ทุ่งหญ้า ป่าเขียว น้ำตกแสนสวย อาหาร วัฒนธรรมประเพณีไทย ศาสนาที่งดงามของเรา วัดวาอาราม ผู้คน รอยยิ้ม ทะเล และที่เป็นไฮไลท์ Amazing Thailand ทะเลบัวแดงจังหวัดอุดรธานี ภูเขาทะเลหมอกและสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายในไทยของเรา และประโยคที่คนพูดถึงมากคือ Feel all the feelings มาเมืองไทยแล้วจะรู้สึกทุกอย่างจริง ๆ ทีนี้เราลองมาส่องคอมเมนต์จาก FC ทั้งโลกกันนะคะ คอมเมนต์แรกนะคะ คนนี้นะคะเป็นชาวอเมริกัน เขาบอกว่าฉันไม่เคยคิดอยากเที่ยวไทย แต่คลิปนี้ทำให้ฉันเปิดเว็บจองตั๋วทันที โอ้ย เริ่มแล้วค่ะ อีกคนจากฝรั่งเศสบอกว่า นี่ไม่ใช่โฆษณา แต่มันคือความภูมิใจของคนคนหนึ่ง มีคนมาตอบกลับว่า ใช่ และมันทำให้ฉันเชื่อประเทศนี้ทันที ชาวญี่ปุ่นคนนี้น่ารักมาก เขาบอกว่าฉันดูคลิปนี้กับแม่ แม่บอกว่าอยากมาไทยก่อนแก่ โอ้ย ใจฟูเลยค่ะ เกาหลีเข้ามาเม้นว่าลิซ่าทำให้วัดอรุณดูเหมือนฉากหนังระดับโลกเลย แล้วมีคนตอบว่า เพราะมันสวยจริงไง คนอังกฤษบอกว่า "Thailand feels warm, not distant" แปลไทยคือ ไทยดูอบอุ่น ไม่ใช่ประเทศไกลตัว คอมเมนต์นี้บอกว่า โอ้ย เห็นลิซ่าเดินพรมแดงที่วัดอรุณแล้ว รู้สึกเหมือนได้ไปงานพรมแดงระดับโลกเลยอะ คนตอบกลับว่า ใช่เลย นี่ยืนอยู่ตรงหน้าพัดลม วัดอรุณยังสวยได้ใจขนาดนี้ ถ้าพูดถึงความอลังการ 10/10 ไปเลย คอมเมนต์นี้บอกว่าคลิป Feel All the Feelings ทำให้ฉันอยากจองตั๋วเครื่องบินไปไทยแบบไม่ลังเลเลย สวยมาก คอมเมนต์นี้มาตอบกลับว่า เหมือนเห็นลิซ่าพาเดินผ่านถนนทุกมุมของไทย ตั้งเป้าเลยจะไปปีนี้ คอมเมนต์นี้บอกว่า ฉันไม่ใช่แฟนคลับ K-POP ด้วยซ้ำ แต่นี่ทำให้ฉันเอาใจช่วยไทยสุดๆ คอมเมนต์นี้บอกว่าในคลิปฉันชอบนะเวลาที่เขาเน้นความรู้สึกแบบอาหารไทยให้รสชาติในทุกคำ ฟังแล้วน้ำลายไหลจัง อีกคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าแบบนี้แหละ แคมเปญเที่ยวไม่ใช่แค่สถานที่ แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกจริง ๆ คอมเมนต์นี้พูดว่า วัดอรุณกับลิซ่าในชุดทองคือภาพที่ติดตาฉันไปอีกนาน คนนี้บอกว่าเห็นฉากตลาดไทยในคลิปแล้ว รู้สึกเหมือนเดินเล่นจริง ๆ คนขายยิ้มให้กล้องด้วย มีคนมาตอบกลับว่า ไอ้ตรงนั้นแหละเสน่ห์จริงของเมืองไทย คอมเมนต์นี้บอกว่าฉันดูคลิปซ้ำหลายรอบมาก ทุกเฟรมคือคำว่าปัง อีกคนพูดว่าเพิ่งรู้ว่าเมืองไทยมีมากกว่าแค่ทะเล คลิปนี้ทำให้ฉันอยากไปชิมทุกๆอย่างเลย คอมเมนต์นี้บอกว่าเห็นลิซ่ายิ้มแล้วรู้สึกว่าเมืองไทยอบอุ่นแบบไม่ต้องพยายาม อีกคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าทุกฉากในคลิปมันชวนให้หัวใจเต้นแรงมาก ชอบตรงที่เขาใส่เสียงหัวเราะ ภาพมิตรภาพ แบบติ่งแบบนี้ละอ้อ อีกคอมเมนต์พูดว่าคลิปนี้ไม่ได้แค่สวย แต่อบอุ่นใจแบบนึกอยากจองคลิปเลย อีกคนบอกว่าคนดีไซน์คลิปเก่งมาก ให้ความรู้สึกไม่ต่างจากหนังสั้นเลย ตัวอย่างสุดท้ายคลิปนี้นะคะ ฉันแทบไม่รอไหวว่าจะได้เห็นสถานที่จริงแบบในคลิป เหมือนได้เดินตามลิซ่าทุกก้าว คอมเมนต์ส่วนใหญ่จากโซเชียลต่างประเทศแสดงให้เห็นว่า คนรู้สึกว่าคลิปไม่ใช่โฆษณาธรรมดา แต่เหมือนเรื่องเล่า ความงามของไทยบวกลิซ่า เท่ากับสูตรที่ทำให้คนอยากไปจริง ๆ หลายคนตั้งเป้าหมายจะไปเที่ยวไทยเพราะคลิปนี้ คาแรคเตอร์ของลิซ่าช่วยให้ภาพลักษณ์ไทยดูเข้าถึงง่ายและอบอุ่น แม้บางคอมเมนต์และบางโพสต์ บางส่วนจะพูดถึงเรื่องภาพที่ดู render สวยเกินจริง หรือสวยแบบจัดเต็ม แต่คอมเมนต์ด้านบวกที่กระตุ้นให้คนอยากมาเที่ยวไทย ยังมีมากกว่าและเกิดเป็นกระแสพูดคุยข้ามโลก สิ่งที่รัฐบาลไทยได้ไม่ใช่แค่ยอดวิว แต่คือภาพลักษณ์ ความเชื่อใจ ความอยากมาเห็นของจริง งบประมาณอาจเป็นคำถาม แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือสายตาทั้งโลก สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันอยากบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ความสำเร็จของลิซ่า แต่คือความสำเร็จของประเทศไทยทั้งประเทศ ลิซ่าไม่ได้แค่พาคนมาเที่ยว แต่พาความภูมิใจของคนไทยไปยืนกลางเวทีโลก และถ้าวันหนึ่งคุณเห็นนักท่องเที่ยวยืนยิ้มอยู่หน้าวัดอรุณ อย่าลืมนึกถึงผู้หญิงคนนี้นะคะ ลิซ่าและลิสามโนบาล ดีใจจริงๆ ที่น้องเกิดเป็นคนไทย ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามกันด้วยนะ ขอบพระคุณค่ะ